วันนี้มารีวิวคันนี้ครับพี่เป็น HRV ตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัว RS พี่แต่คันนี้เป็นโฉมเก่าอยู่นะพี่เป็นปี สิบแปด จดใช้งาน สิบเก้า ครับคันนี้ไปออกใหม่มีล้านเอ็ดเกือบล้านสองวันนี้เรามาจัดโปรไปเลยลดไปเลยครับเหลือ แปดแสนกว่าบาทเท่านั้น และถ้าพี่มีแบงค์สิบนะนำมาเป็นส่วนลดได้อีกครับหนึ่งแสนเหลือ เจ็ดแสนกว่าบาทครับคันนี้ถ้าฟรีดาวน์นะผ่อนงวดเริ่มต้นแค่หมื่นเอ็ดหมื่นสองเท่านั้นเอง นะแต่ถ้าดาวน์สองแสนผ่อนเหลือแค่ เก้าพัน กว่าบาทนะพี่แต่ถ้าพี่ไปออกใหม่ป้ายแดงนะดาวน์สองแสนยังผ่อนเป็นหมื่นอยู่เลยวันนี้ถ้าพี่ดาวน์สองแสนผ่อนเริ่มต้นแค่หลักพันครับแล้วเดี๋ยวพามาดูกันนะว่าคันนี้ให้อะไรกันมาบ้างโคตรสวยนะพี่บอกไว้ก่อนอ่ะตรงกระจังหน้าครับเป็นลายรังผึ้งด้านล่างแบบนี้นะแล้วตรงด้านบนก็มาพร้อมโลโก้ Honda สีโครเมียมตัดด้วยขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยครับส่วนตัวนี้ระบบไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะมีไฟ อ่า Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยไฟตัดมงตัดหมอกมีครับคันนี้ให้สเกิร์ตมารอบคันสวยๆเลยนะอ่าแล้วมาดูตรงล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะสี two-tone ครับเป็นลายเหมือนใบพัดนะพี่เหมือนใบพัดลมเท่ๆเลยครับและตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะสวยมากอ่ะมาดูตรงที่กระจกครับมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้นะและตัดด้วยสีดำ ทำให้รถแบบดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะพี่ตัวรถสีขาวทำให้กระจกดูโดดเด่นมากเลยตรงกระจกมี lane watch ทางซ้ายไว้ให้นะถือว่าเป็นมุมอับสายตาพี่ Honda เขาใส่ใจครับอ่ะถ้าตอนขับเปิดไฟเลี้ยวก็จะเห็นกล้องในรถอืมและคันนี้นะพี่มีซันรูฟให้เรียบร้อยอ่ะสวยๆเลยถ้าพี่ไปออกใหม่ซิตี้นะเจ็ดแสนกว่าบาทซันรูฟยังไม่ได้มานี่เจ็ดแสนกว่าบาทได้ซันรูฟแล้วแล้วก็กุญแจเป็นระบบอ่ะ smart keyless กดปุ่มปลดล็อกรถได้เลยพี่สำหรับคนที่ลืมกุญแจพี่แค่พกติดตัวไว้ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเลยนะเพราะว่าไม่ถ้าปกตินะคนพกกุญแจไว้ตลอดเวลาคงไม่เอาออกกระเป๋าแล้วมันคงไม่หายเนาะอ่ะทางที่ดีพี่ใส่กระเป๋าเงินไว้จบๆครับสำหรับคนที่ลืมครับแล้วก็คันนี้พี่กันรอยมือเปิดประตูมีมาให้เรียบร้อยเป็นรอยตรงนี้ยังดีกว่าเป็นรอยตรงสีนะพี่อ่าสวยๆแบบนี้ไปเลย ถ้าถอดออกก็ไม่มีรอยนะเรามาดูภายในกันบ้างครับคันนี้หูกระจกออโต้ด้วยนะฝั่งนี้พี่เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วภายในตกแต่งด้วยหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยสัมผัสดีนะพี่ ดูพรีเมียมขึ้นมาเลยแล้วก็ตัวลำโพงครับตรงนี้มีให้เสียงดีมากนะตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นครับอ่าแล้วดูแผงแอร์พี่ตรงนี้เย็นฉ่ำครับสามรูอ่าตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะหลอกๆคล้ายๆหนังนะพี่ นี่ นี่ตรงนี้นะหมายถึงตรงนี้ตรงนี้เป็นพลาสตรงนี้เป็นหนังแต่ว่าแบบเนื้อแข็งๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้พลาสติก อุ้ยดูเผินๆนี่เหมือนหนังทั้งคันนะ อ่าแล้วก็ดูพี่ตัวนี้เล่ม Honda เดิมๆมีให้นะช่องเก็บเอกสารหน้าจอทัชสกรีน ขนาดเล็กนิดนึงนะพี่พอดีรถปีเก่าเนาะก็ประมาณนี้แหละยังไม่ใหญ่เท่าสมัยนี้แล้วก็มันจะเอียงแบบเข้าหาคนขับเล็กน้อยนะพี่ถ้าสังเกตทำให้กดง่ายยิ่งขึ้นตัวนี้ก็มีกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้ามาให้ด้วยอ่าแล้วตัวนี้มีนี่ มีไฟให้นะส่องสว่างพี่สำหรับคุณผู้หญิงชอบแต่งหน้าบนรถอ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างสีขาวนะมีทั้งสีขาวสีเหลืองเลยอยากได้สีไหนเลือกเอาพี่ กระจกก็ออโต้ตัดแสงเรียบร้อยอืมคันนี้นี่สวยๆเลยดูดิ ปุ่ม push start ตรงนั้นนะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยครับตรงนี้วางแก้วน้ำได้สองจุด ตัวนี้ช่องเก๊ะเก็บของอ่ะ ค่อนข้างเล็กนะบอกตรง แล้วก็ไม่ใช่ปัญหาพี่เพราะส่วนอื่นมันใหญ่เนาะ ทดแทนกันได้อยู่นี่เป็นไงพี่ตรงนี้ก็มีพื้นที่การเก็บของให้น่าจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะพี่โอ้มีให้เรียบร้อยครับผมโคตรคุ้มมาดูภายในนะสรุปค่อนข้างใหญ่เลยเปิดเอาไว้นี่สว่างจ่างปางพี่เอาไว้ขับดู feel นะ ถ้าขับไปเที่ยวนี่ก็แบบ feel ดีเลยตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้พี่คันนี้มีพรมให้รองมาให้เป็นพรมสีเลือดหมูแถมไปฟรีเลยพี่ไม่มีคิดเพิ่มครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างตัวนี้ก็ประตูเปิดอยู่ตรงนี้นะ ตึ๊บนี่เปิดออกไหมครับ ด้านหลังก็ลำโพงเหมือนกัน ขอบโครเมียมเหมือนกัน ตัวด้านหลังก็จะประมาณนี้นะแอร์หลังตรงนี้ไม่มีให้มีช่องเก็บ วางขวดนงขวดน้ำแก้วน้ำได้พี่พรมหลังก็มีมาให้เรียบร้อยครับตัวนี้เดี๋ยวพาไปนั่งดูว่าสบายขนาดไหน นี่ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ด้วยด้านหลังอยู่ จะอยู่หลังหน่อยนะเพราะปกติถ้ารถทั่วๆไปจะอยู่ประมาณตรงนี้แต่คันนี้มันมีซันรูฟพี่เลยถอยหลังมานิดนึง สีขาว อืมที่พักแขนมีมาให้นะ วิ size mini พี่ แต่ล็อกทรงนะ ติดตรงเล็กนิดนึงแต่ดีตรงล็อกทรงพี่เพราะส่วนใหญ่ Honda นี่ชอบให้แบบไม่ล็อกทรงนะแต่ตัวนี้ล็อกทรงพี่พอดีแขนพอดีมือ แต่ว่าอย่างที่บอกเล็กไปนิดนึงถ้าสมมติมีคนนั่งข้างๆก็ อาจจะแขนติดกันเล็กน้อยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก สมมติว่านั่งไปส่วนใหญ่ก็คงสนิทกันนะพี่ติดกันนิดหน่อยคงไม่เป็นไรนะ อืมตัวเบาะก็สวยๆแบบนี้เลยไม่มีหย่อนไม่มียานพี่สภาพใหม่ๆกิ๊บริบ เป็นไง ตัวนี้ก็นี่เก็บของได้นะ โอเคเลยพี่ด้านหลังวางขวดนมขวดน้ำได้อะ มาดูที่ ตรงนี้กันบ้างดีกว่า นี่ นี่เปิดออกมาครับ ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะพี่เป็นระบบโช้คอยู่แต่ก็ทุ่นแรงได้แต่ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้าโอ้โหพื้นที่การเก็บของโคตรใหญ่ครับ ดูดิ นี่เดิมๆครับมีไฟส่องสว่างให้นะถ้าพับเบาะลงไปนี่โอ้โหอย่างกว้างอะพี่บอกเลย ตึ๊บตึ๊บ ดูตรงด้านล่างหน่อยนี่ช่องเก็บนู่นเก็บนี่พี่เอาไปเก็บอุปกรณ์อะไรมีให้นะเดิมๆเลย สวยครับ กล้องมองหลังมีนะคันนี้อ่าไฟส่องไฟทะเบียนก็มี มีเซ็นเซอร์หลังให้เรียบร้อยพี่ถอยถอยหลังไม่ต้องกลัวชนนะครับมีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์ แต่ก็ระวัดระวังหน่อยนะพี่บางทีมีกล้องมีเซ็นเซอร์ก็ยังถอยชนได้เนาะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยพี่ทำให้ชนยากขึ้นนะตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส ท็อปสุดเลย นี่มาพร้อมสติกเกอร์ตกแต่งนิดๆหน่อยๆพี่สวยๆ นะมาดูที่ฝั่งนี้บ้างดีกว่า ไม่ได้ดูพวงมาลัยเลยพี่เป็นไงพี่นี่ปรับกระจกไฟฟ้านะคันนี้สวยก็ตามสเต็ป Honda แบบนี้อยู่แล้วพี่ดีไซน์คล้ายๆกันทุกคันอืมแล้วก็ปรับเบาะไฟฟ้านะฝั่งคนนั่งอาจจะได้ไม่ใช่ปรับเบาะไฟฟ้าแต่ฝั่งคนขับนี่ปรับเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับมี Econ Mode ประหยัดน้ำมันพี่ แล้วก็คันนี้ครับพวงมาลัย multifunction ฟังก์ชันเยอะแยะพี่เพิ่มเสียงลดเสียงคุยรับสายโทรศัพท์อะไรทั่วๆไปมีให้หมดครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะมี paddle shift ให้ด้วยเป็นไงอ่ะมี paddle shift อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะเห็นไหม อืมแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็กล้องนะเป็นกล้อง อ่ะโอเคเลยแหละ ปัดกระจกน้ำฝนแบบออโต้พี่โอ้โหคุ้มๆมาดูตรงนี้ดิมีกระจกให้ไหมเนี่ยเฮ้ยมีอยู่นะส่วนใหญ่ทำไมฝั่งคนขับบางคันไม่ชอบให้กระจกมาก็ไม่รู้นะพี่ แต่คันนี้มีให้อยู่โอเคเลยค่อนข้างสวยนะ อ่ะให้ดูมุมนี้จะเห็นแบบช่องเสียบ ยู เอส บี เนาะพอดีฝั่งนั้นอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ อืม สวยมากคันนี้ก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะพี่ปกติจะอยู่ตรงกลางส่วนใหญ่นี่ก็ ดีไซน์แปลกดีพี่ แล้วก็ตรงนี้ครับแผงหน้าปัดโอ้มีไฟส่องสว่างสีฟ้าให้ทำให้รถดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นก้านเอาไว้ปรับเกี่ยวกับหน้าจอตรงนี้เนาะ ไว้ดูค่านู่นค่านี่พี่ หล่อๆเลยคันนี้ โคตรสุดโคตรสวยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่พาดูห้องเครื่องเลยคอนเซปต์เราต้องมีห้องเครื่องพี่ อืมเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องสักครู่ นี่ตัวนี้ห้องเครื่องก็ใหม่ๆแบบนี้เลยครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด พี่แรงแน่นอนนะไม่ต้องกลัวจะอืดแผงกันความร้อนก็สภาพใช้งานได้นะแต่อาจจะมีตำหนิตามการใช้งานทั่วๆไปนะพี่เป็นรอยนู่นนี่นั่นปกตินะพี่ไม่ใช่ตำหนิแบบเกิดจากอุบัติเหตุแน่นอนเป็นรอยใช้งานทั่วไป อ่ะเครื่องก็อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะพี่พอดีรถจอดหน้าร้านแล้วช่วงนี้มันเป็นแบบโอ้ฝุ่นเยอะนะประเทศไทยพี่ใครขับมอเตอร์ไซค์นี่ต้องระวังเลยต้องใส่มงใส่แมสใส่หมวกกันน็อกพี่มาซื้อรถยนต์ไปขับก็ได้นะเพื่อความปลอดภัยหรือสุขภาพในระยะยาวนะพี่และคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกอไม้ครับให้ดูน็อตเดิมๆนะไม่เคยชนมาพี่หรือถ้ารถมีปัญหานะพี่เรามีรับประกันศูนย์ให้อีกสูงสุดสามปีไปเลยนะถ้าใครซื้อไปกลัวมีปัญหาพี่ขับเข้าศูนย์ Honda ได้เลยทั่วประเทศผมเชื่อว่าในจังหวัดหนึ่งอ่ะมันต้องมีสักศูนย์แหละอืมขับไปไม่ต้องกลัวไม่มีศูนย์พี่ มันก็เป็นรถตลาดอยู่แล้วเนาะอ่ะสำหรับใครที่ชอบคันนี้นะพี่แคปหน้าจอทักบ้านเขียวมาเลยที่แอดหนึ่งสองสามบีนะหรืออยากให้รีวิวคันไหนเพิ่มเติมเจอในไลฟ์สดหรือติดตามไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมมีไลฟ์สดเอ้ยใช่ผมมีไลฟ์สดทุกวันวันละเช้าเที่ยงเย็นพี่เจอคันไหนถูกใจอยากให้รีวิวแบบนี้ละเอียดละเอียดนะสามารถจำคันในไลฟ์สดได้เลยและเอามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้พี่หรือทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทำรีวิวให้ดูละเอียดละเอียดแบบนี้ครับสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม